아무도 못 들어오게 문을 잠글게요.
สวัสดีครับ พบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีติดจอตรงรุ่น Benz GLC และ Twitter 3D อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเพื่อตอกย้ำนะครับ ความมั่นใจของคุณลูกค้าได้เลยว่าเราคือเจ้าแห่งเบนซ์จริงๆนะครับ เราติดตั้งกันแบบมืออาชีพและชำนาญมากๆเลย เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในกันครับว่าเป็นยังไง โอเค แล้วผมก็เข้ามาอยู่ใน Benz GLC อีกคันหนึ่งแล้วนะครับ ที่เขาเรียกว่าตอกย้ำความเป็นเจ้าแห่งเบนซ์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็คือติดจอนะครับ เปลี่ยนจอ Android ตรงรุ่นเข้าไปนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือนี่ครับ เราก็ไปเสียงที่นี่เลย Media Interface นะครับ แล้วดูชื่อว่าเป็น USB Auxiliary ตัวนี้นะครับ พอเราเข้ามาแล้วอยู่ที่โหมดนี้แล้วเราก็กดลูกศรย้อนกลับเหมือนเคยนะครับ ระบบ Android ก็จะอยู่ในหน้าจอตรงนี้ของคุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็คือ ทุกอย่างไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนที่นะครับ Google Map นะครับ หรือว่าจุกหรือเขาเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในมือคุณลูกค้าเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะดูอินเทอร์เน็ตนะครับ เรื่องของ YouTube นะครับ นี่ครับ YouTube นะครับ ดูออนไลน์นะครับ เวลารถติดๆนะครับ ช่วยคุณผู้ชมแก้เหงาได้อย่างดีทีเดียวนะครับ แก้ความหงุดหงิดสำหรับ ซึ่งผมวันนี้ไปบ้านลูกค้ามารถติดชิบหายเลยครับ เราก็จะได้มีจอแบบนี้เพลินๆดูนะครับ ระหว่างรถติดนะครับ โอเค ก็คร่าวๆนะครับ เพราะว่าระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยหลายท่านคงเข้าใจอยู่แล้วนะครับ แล้วคันนี้ก็ยังติดนี่ครับ เจ้า Twitter 3D นะครับ Benz GLC นะครับ คุณภาพเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับ รับรองว่าตอบโจทย์นะครับ แล้วมันก็หมุนได้แบบนี้ด้วยนะครับ นะครับ perfect เลยนะครับสำหรับเบนซ์รุ่นนี้นะครับ ใครที่มี Benz GLC แบบนี้นะครับ สนใจอยากจะติดชุดแบบนี้นะครับ ติดต่อมาที่แฟนเพจมีหลาดของเราได้เลยนะครับ เราบอกได้เลยว่าเราทำเบนซ์ตัวนี้เยอะจริง ๆ นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมช่างตุ่นขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ มารีวิวเพื่อตอกย้ำ
내
ความเขาเรียกว่าความที่
입 술은 네 몸은 도 화 지
เราคือเจ้าแห่งเบนซ์อีกรอบหนึ่งนะครับ
내
วันนี้ช่างตุ่นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
탄살 토하지 섬세한 터치 마치 UHD 고화질 부드럽게 선을.